เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณป้องนะครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ครับมันเป็นเรื่องในตอนที่คุณป้องเขายังไม่ได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคุณป้องเขาอยู่หอพักแห่งหนึ่งมันเป็นหอพักเก้าชั้น ถึงจะบอกว่าเก้าชั้นคือหอมันสูงนะคุณผู้ฟังแต่ว่าพื้นที่โดยรอบก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไร มีคนอยู่ในหอค่อนข้างจะแออัดเลยด้วยซ้ำเนื่องจากหอพักมันราคาไม่แพง ทุกอย่างเกี่ยวกับหอพักแห่งนี้มันปกติดีครับจะมีก็อย่างเดียวก็คือเพื่อนข้างห้องคุณป้องเนี่ยแหละ ห้องข้างๆแบบห้องที่อยู่ติดกันเลยนะเป็นคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วเท่าที่จำได้เขาก็เข้ามาอยู่ที่หอแห่งนี้ไล่เลี่ยกับช่วงที่คุณป้องย้ายเข้ามาเนี่ยแหละ ส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้คนคู่นี้เนี่ยเขาชอบพาเพื่อนมากินเหล้าแล้วก็สังสรรค์กันอยู่ที่ห้องเป็นประจำ พอกินได้ที่ก็จะส่งเสียงโหวกเวกโวยวายเหมือนกับคนเมาทั่วไป คือบางทีก็คุยกันธรรมดานะครับหรือบางครั้งก็ตะโกนกันไปตะโกนกันมาอยู่แบบนั้น แต่นั่นยังไม่ได้แย่ที่สุดนะเพราะว่าในบางคืนเขาทะเลาะกัน ถ้าคืนไหนมีเรื่องก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยล่ะ เพราะว่าทั้งสองคนเขาจะด่าทอกันเสียงดังลั่นห้องไปหมด นอกจากเสียงด่ามันก็จะมีเสียงขว้างปาข้าวของต่างๆบางครั้งมันก็จะมีการทำร้ายร่างกายกันด้วย แต่หลังจากส่างเมาคุณป้องเขาก็จะเห็นว่าทั้งคู่เขาก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย ซึ่งไอ้ข้างห้องเนี่ยชีวิตเขาปกติใช่ไหมเหมือนไอ้การดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันของเขาเป็นรูทีนของเขาไปแล้วแต่คุณป้องเองเนี่ยสิเริ่มจะทนไม่ไหวตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจไปแจ้งเรื่องนี้กับลุงสำราญครับที่เป็นคนดูแลหอพัก เพราะว่าตัวเขาเองไม่อยากจะไปยุ่งด้วยตัวเอง โดยที่ลุงแกก็ไปตักเตือนห้องข้างๆนะซึ่งคุณป้องเองก็คิดว่าอะไรๆมันก็น่าจะดีขึ้นหลังจากนั้น แต่กลับเปล่าเลยทุกอย่างยังแทบจะเหมือนเดิมหมดแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะหนักเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำโดยหลังจากที่ลุงแกไปเตือนแล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยก็คือสองสามีภรรยาข้างห้องใช่ไหมครับเขาก็มีท่าทางไม่ดีกับคุณป้องเลยเหมือนกับเขารู้ครับว่าคุณป้องเป็นคนไปแจ้งลุงสำราญ อย่างเช่นในตอนที่เดินสวนกันสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาก็จะยืนจ้องหน้าคุณป้องบ่อยๆ คือยืนจ้องหน้าแบบไม่พูดไม่จาอะไร ซึ่งคุณป้องเองเขาก็รู้สึกนะครับว่าไอ้จ้องแบบนี้มันไม่ปกติอยู่แล้ว นอกจากนั้นสามีภรรยาคู่นี้ก็ยังเริ่มทำอะไรแปลกๆด้วย อย่างเช่นการเปิดปิดประตูทั้งคู่เขาจะเปิดปิดประตูแบบกระแทกเสียงดังเหมือนตั้งใจให้คุณป้องที่อยู่ห้องข้างๆได้ยินตลอดเวลายิ่งดึกก็ยิ่งหนักนอนๆอยู่คุณป้องก็เคยสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงกระแทกประตูเหมือนกัน ซึ่งไอ้เรื่องที่ว่านี้มันก็หนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็ยังต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนคุณป้องเองเขาเริ่มมั่นใจแล้วครับว่าไอ้สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยตั้งใจจะเล่นงานคุณป้องจริงๆ คือหลังจากคืนวันหนึ่งคุณป้องเขาก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็พบว่าที่หน้าห้องตัวเองเนี่ยมีมดเต็มไปหมดเลยซึ่งพอดูดีๆก็เห็นว่าที่หน้าห้องมันมีคราบน้ำหวานเหมือนกับว่ามันเป็นน้ำหวานที่ถูกเทราดเอาไว้ โดยที่ในตอนแรกตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นฝีมือใคร แต่หลังจากนั้นพอคุณป้องเดินสวนกับสองสามีภรรยาคู่นั้น ทั้งสองคนเขาก็หัวเราะขึ้นมาในลำคอแบบเบาๆ เหมือนกับว่ากำลังคุยกันเรื่องสนุกอะไรแบบนั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ครับ ทั้งสองคนเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะ คุณป้องหลังจากนั้นเขาก็พยายามอดทน เพราะว่าตัวเขาเองไม่อยากมีเรื่อง แต่เรื่องราวทุกอย่างมันก็สะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตัวคุณป้องเองเขาก็ทนไม่ไหวอีกแล้ว เขาก็เลยมีปากเสียงกับสองสามีภรรยาห้องข้างๆอย่างหนักหน่วง ซึ่งหลังจากที่คุณป้องแจ้งเรื่องนี้กับลุงสำราญไปอีกครั้งหนึ่งครับ เวลามันก็ผ่านไปอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ แต่ว่าข้างห้องก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย เสียงดังแทบทุกคืน เป็นเพื่อนข้างห้องที่น่าจะประสาทเสียมากๆ ซึ่งบางวันนี้ก็ยิ่งเน้นหนัก ปิดประตูเข้าๆออกๆเสียงดังตลอดเวลา โดยที่คุณป้องเองก็พยายามทำเป็นไม่สนใจ ใส่หูฟัง เปิดเพลงกลบเสียงบ้าง แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนักหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จนมาถึงวันอาทิตย์ ในวันนั้นเนี่ยคุณป้องเขาไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่ห้องพักผ่อนตลอดทั้งวัน ตั้งใจจะนอนให้เต็มที่ เพราะว่าตั้งแต่วันจันทร์จนไปถึงวันศุกร์ ตัวเขาต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วกว่าจะได้กลับห้องอีกทีนึงก็คือวันเสาร์หน้าโน่นเลย คุณป้องเขาก็เลยใช้วันนี้ในการเตรียมตัวเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อย แล้วในเย็นวันนั้น ตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆทะเลาะกันอีก การทะเลาะในครั้งนี้ครับมันดังมากๆ จนกระทั่งคุณป้องเองต้องหยุดทำอะไรสักพัก คือหยุดแล้วก็พยายามฟังว่าไอ้สองคนข้างห้องนี้ทำไมวันนี้ทะเลาะกันเสียงดังจัง คือจริงๆแล้วปกติก็ทะเลาะกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันดังผิดปกติ เหมือนกับว่าวันนี้มันหนักกว่าทุกๆที เสียงด่าทอ เสียงปาข้าวของต่างๆ มันดังมาถึงห้องคุณป้องอย่างชัดเจน ซึ่งตัวเขาเองที่หยุดฟังไปพักหนึ่งก็เริ่มชักจะรำคาญแล้ว แต่คุณป้องเขาก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจนะ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ไม่อยากจะทะเลาะกับใคร ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีปากเสียงกันไป หลังจากนั้นตัวเขาก็เลยตัดสินใจแจ้งย้ายห้องกับลุงสำราญ ซึ่งตอนนี้เรื่องก็ถูกอนุมัติเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โดยห้องที่คุณป้องจะย้ายไปอยู่นั่นก็คือห้องที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งไอ้ดีลการย้ายห้องเนี่ยก็คือหลังจากที่คุณป้องไปทำงานต่างจังหวัด แล้วก็กลับมาในวันเสาร์หน้าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ หลังจากวันเสาร์ครับ ในวันอาทิตย์ทั้งวันคุณป้องก็จะย้ายของจากชั้นเก้าลงมาที่ชั้นหนึ่ง คุณป้องเขาหมายเหตุบอกผมนะ ว่าไอ้การย้ายเนี่ยเขาไม่ได้กลัวอะไรนะครับ เขาพร้อมบวกอยู่แล้ว แต่เขารู้สึกว่าเขาทำงานเขาก็เหนื่อยพออยู่แล้วทำไมต้องมาทะเลาะกับคนพวกนี้ และยิ่งอยู่ไปมันก็ยิ่งมีแต่ความอึดอัด เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ สู้หนีลงไปอยู่ที่ใหม่ที่ชั้นหนึ่งดีกว่า นอนหลับสบายๆใกล้ลานจอดรถ แล้วก็ทนอีกแค่วันนี้วันเดียวด้วย พอหลังจากที่เขากลับมาจากทำงานต่างจังหวัด ชีวิตของเขาก็น่าจะกลับมาปกติสุขได้แล้ว ในคืนวันนั้นครับพอเวลามันล่วงเลยไปจนถึงประมาณสามทุ่มกว่าๆเสียงทะเลาะของห้องข้างๆมันก็ยิ่งดังทวีคูณหนักขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วจู่ๆไม่นานนักหลังจากนั้นมันก็มีเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องคุณป้องดังขึ้น ตัวเขาแปลกใจนะเพราะว่าปกติแล้วแทบจะไม่มีใครมาเคาะประตูห้องเขาตอนดึกๆแบบนี้เลย คุณป้องเขาเดินไปดูที่ตาแมวพอส่องตาออกไปก็เห็นว่ามันเป็นผู้หญิงจากห้องข้างๆคือเป็นคนภรรยานั่นแหละครับที่หัวเราะเขาคิกคักเมื่อหลายวันก่อน ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นต้นเหตุของเสียงทะเลาะทั้งหมด คุณป้องเห็นเธอยืนอยู่หน้าห้องนะแล้วก็มีสีหน้าที่ดูแปลกไปจากทุกทีเธอดูหวาดกลัวแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังตื่นตระหนกกับอะไรสักอย่าง จะว่าคุณป้องใจร้ายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าในคืนวันนั้นเขาไม่เปิดประตูออกไปดูเพราะว่าตัวเขาเองไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเรื่องของคนสองคนนั้นอีกแล้ว คุณป้องทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วก็เดินกลับมาที่ห้องนอนของตัวเองก่อนเขาจะปล่อยให้เสียงเคาะที่หน้าประตูนั้นค่อยๆเงียบลงไปเอง ซึ่งถึงคุณป้องเขาจะไม่เปิดประตูนะแต่ว่าหลังจากนั้นเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องมันก็ดังต่อเนื่องอยู่พักหนึ่งเลยนะคุณผู้ฟัง คุณป้องที่นั่งอยู่ที่เตียงเขาก็พยายามทำเป็นไม่สนใจแต่ก็ยังได้ยินเสียงเคาะดังอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งพอฟังดีๆตัวเขาก็สังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้ดังมาจากแค่หน้าห้องเขาห้องเดียว ก็เดินลุกกลับไปส่องดูที่ตาแมวอีกครั้งแล้วก็เห็นว่าผู้หญิงข้างห้องคนที่ว่านี้เขาไล่เคาะประตูห้องอื่นๆไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่มีใครเปิดประตูห้องให้เธอเลย ตรงนี้คุณป้องเขาคิดในใจนะว่าทุกคนในชั้นก็อาจจะคิดเหมือนคุณป้องเองเนี่ยแหละ คือไม่อยากจะไปยุ่งกับสองสามีภรรยาคู่นี้ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นตัวเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกจากห้องแต่เช้าเตรียมตัวเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดโดยที่ทุกอย่างในเช้าวันนั้นมันปกติดีนะครับ จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยผ่านไปมาถึงวันเสาร์อีกวันเสาร์หนึ่งในตอนที่คุณป้องเสร็จงานจากต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาที่ห้องตัวเองเตรียมย้ายห้องพักลงไปที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งหลังกลับมาถึงหอพักคุณป้องก็แวะซื้อข้าวที่ร้านตามสั่งใต้หอเป็นร้านประจำ ในตอนที่เจอป้าร้านขายข้าวป้าแกก็มีสีหน้าแตกตื่นเลยก่อนที่ป้าแกจะเล่าให้คุณป้องฟัง ว่ารู้หรือเปล่าว่าตอนที่ป้องไม่อยู่เนี่ยข้างห้องเขาเสียชีวิตแล้วนะแล้วก็เสียทั้งคู่เลยด้วย ทันทีที่คุณป้องเขาได้ยินแบบนั้นครับใจเขาก็หล่นวูบคือถึงแม้จะมีปัญหากันมาก่อนนะคุณผู้ฟังแต่เขาก็ไม่คาดคิดเลยว่าตัวเขาเองจะได้ยินข่าวแบบนี้ ป้าร้านขายข้าวเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีคนจากชั้นเก้าไปแจ้งลุงสำราญว่าเจอผีผู้หญิงในห้องห้องนั้น ในตอนแรกลุงสำราญแกก็ไม่เชื่อหรอกนะจนกระทั่งแกได้เจอกับตัวเองแกก็เลยไปไขห้องดูปรากฏว่าลุงแกเจอสองคนนั้นเสียชีวิตในห้องไปแล้วและจากสภาพของคนสองคนนั้นที่ถูกพบอยู่ในห้อง ร่างของผู้หญิงเนี่ยมันเต็มไปด้วยรอยบาดแผลจากของมีคมซึ่งถึงแม้รอยมันจะไม่ได้ลึกมากนะครับแต่มันก็มีหลายจุดตามร่างกายที่มันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเธอเองทนพิษบาดแผลไม่ไหว ในขณะที่คนผู้ชายเองก็มีบาดแผลจากของมีคมเหมือนกัน แต่ที่หนักที่สุดเลยก็คือตรงต้นคอครับ ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่ลงดีเทลไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับ สรุปแล้วก็คือทั้งสองคนเขาเสียชีวิตในห้องพักของตัวเองนั่นแหละ โดยจากการคาดเดาแล้วก็คือทั้งสองคนน่าจะทะเลาะกัน แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันทั้งคู่ จนผู้หญิงเลือกใช้ของมีคมทำร้ายผู้ชายครับ ก่อนที่ตัวเธอจะหนีความผิดด้วยการห้อยตัวเองอยู่ในห้องตัวเองนั่นแหละ และจากสภาพของผู้เสียชีวิต ทางตำรวจเขาก็บอกว่าทั้งสองคนน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้ว ซึ่งถ้าเสียตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ มันก็เท่ากับว่าหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นไล่เคาะประตูห้องอื่นๆในชั้น เธอก็เสียในคืนนั้นเลย คืนเดียวกันกับที่เธอมาเคาะประตูหน้าห้องคุณป้องนั่นแหละ ป้าร้านขายข้าวแกเล่าให้ฟังต่อนะ ป้าคนนี้นี่เมาส์สนุกมาก ป้าแกบอกว่าคนในหอพักคนแรกที่เห็นผีแล้วก็เอามาบอกลุงสำราญเนี่ย คือหลังจากที่ผู้เช่าคนนั้นเขาไปเจอเรื่องนี้มา เขาก็ตัดสินใจย้ายออกจากหอพักทันทีเลยนะ ซึ่งก่อนย้ายเขาก็มาเล่าให้ป้าฟังเหมือนกัน ว่าในคืนวันอังคารเนี่ยเขาออกไปทำธุระข้างนอก แล้วก็กลับมาถึงห้องตอนเที่ยงคืน ในตอนนั้นคนในหอพักต่างเข้าห้องกันหมดแล้วนะครับ โดยที่ในขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ ตัวเขาก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูที่หน้าห้อง ผู้เช่าคนนั้นเขาก็เลยเดินออกไปดูว่าใครมาหา ปรากฏว่าคนที่เคาะประตูนั่นก็คือผู้หญิงจากห้องตรงข้าม นั่นก็คือห้องของสามีภรรยาคู่นั้นที่เสียชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ผู้เช่าคนนี้ตกใจจนชะงักไปคืออะไรรู้ไหม คือสภาพของเธอที่มาเคาะประตูเนี่ย เนื้อตัวของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล เสื้อผ้าของเธอเปื้อนโลหิตจนเห็นได้ชัด ทันทีที่เห็นแบบนั้นครับ ผู้เช่าคนนั้นเขาก็นึกว่าผู้หญิงคนนี้เธอน่าจะเจอเรื่องอะไรมาสักอย่าง ตัวเขาก็เลยรีบร้อนเปิดประตูออกไปด้วยความตกใจ แล้วในจังหวะนั้นเอง ผู้หญิงตรงหน้าห้องเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ก่อนเธอจะพูดขึ้นมาแบบไม่มองหน้าผู้เช่าคนนั้น เธอก้มหน้าแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเธอเพิ่งจะทะเลาะกับแฟน ตอนนี้แฟนบาดเจ็บหนักอยู่ในห้อง เธออยากให้ช่วยไปดูแฟนเธอหน่อย ซึ่งทันทีที่เธอพูดจบครับ เธอก็หันหลังไปที่ห้องตัวเอง แล้วก็ค่อยๆเดินไปเปิดประตูห้อง โดยที่ผู้เช่าคนนั้นที่ยืนอยู่ในห้องตัวเองเขาก็ลังเลนะ ใจหนึ่งก็อยากช่วย แต่อีกใจหนึ่งมันก็เออรู้สึกแปลกๆ แต่ด้วยความที่ห้องอยู่ตรงข้ามกันครับ พอผู้หญิงคนนั้นเธอเปิดประตูห้องเข้าไป ผู้เช่าคนนั้นเขาก็เผลอชายตามองเข้าไปด้านในห้อง และสิ่งที่เห็นด้านในห้องก็คือ ร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้น ซึ่งพอผู้เช่าคนนั้นเขาเห็นมีคนนอนคว่ำอยู่บนพื้นเขาก็รู้แล้วครับว่าเรื่องนี้น่าจะเรื่องใหญ่แน่ๆ เขารีบตะโกนบอกผู้หญิงคนนั้นไปนะครับว่าเดี๋ยวจะรีบเรียกรถพยาบาลให้ แต่ในขณะที่ผู้เช่าคนนั้นกำลังก้าวถอยหลังเข้าไปในห้องตัวเองเพื่อจะหยิบโทรศัพท์มือถือ แต่แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า พี่ แฟนหนูไม่ได้ตายคนเดียวนะ มีศพหนูอยู่ในห้องน้ำด้วย ซึ่งทันทีที่ผู้เช่าคนนั้นได้ยินแบบนั้นครับด้วยความที่ตัวเขาเองก็สับสนตัวเขาก็เลยหันหน้ากลับไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนที่หันไปครั้งนี้เนี่ยแหละใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปจากใบหน้าของคนปกติกลับกลายเป็นใบหน้าของคนที่มีสีม่วงคล้ำแล้วก็มีรอยรัดแน่นเป็นวงคล้ายกับเชือกกดเข้าไปในลำคอ ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นผู้เช่าคนนั้นเขาก็ตกใจจนตาเหลือก เขารู้ทันทีครับว่าสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าน่าจะไม่ใช่คนอย่างแน่นอนเขารีบปิดประตูใส่ผู้หญิงคนนั้นเสียงดังก่อนที่จะล็อกลูกบิดประตูแล้วก็ลงกลอนประตูอย่างแน่นหนา คืนนั้นทั้งคืนผู้เช่าคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้นอนเลยนะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นมาเขาก็รีบเก็บเสื้อผ้าแล้วก็แจ้งลุงสำราญขอย้ายออกเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งก่อนย้ายออกจากหอก็แน่นอนละลุงแกก็มีถามไปว่าทำไมอยู่ๆมาย้ายออกเร็วแบบนี้ก็ทันหันมากเลย ผู้เช่าคนนั้นเขาก็ไม่ได้กักอะไรนะคุณผู้ฟังเขาเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลุงแกฟัง แต่ท้ายที่สุดลุงแกเองก็ไม่เชื่อหรอกลุงแกบอกเป็นไปไม่ได้หรอกจะมาผงผีอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เช่าสองคนนี้ที่เป็นสองสามีภรรยาลุงแกเองก็เพิ่งจะเจอไปไม่นานนี้ จู่ๆจะบอกมาเป็นผีอยู่ในหอได้ยังไง ลุงสำราญแกบอกว่าลุงแกไม่เชื่อนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นลุงแกก็มาเจอด้วยตัวเองเนี่ยแหละคุณผู้ฟัง ลุงแกบอกว่าคืนนั้นเป็นวันพฤหัสประมาณสี่ทุ่มได้มั้งลุงแกก็มานั่งอยู่ที่ร้านขายของชำของแกใต้อาคารซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านที่ลุงแกดูแลอยู่เป็นประจำนะเป็นร้านของแกเอง วันนั้นทั้งคืนเป็นคืนที่ฝนตกหนักลุงแกก็เลยเก็บข้าวของปิดร้านตั้งแต่หัวค่ำ เวลาหลังจากปิดร้านแกก็มานั่งดูทีวีดูอะไรของแกไปเรื่อยเปื่อยแต่แล้วจู่ๆแกก็เห็นผู้ชายจากห้องที่เขามีข่าวทะเลาะกับแฟนนั่นแหละยืนอยู่หน้าร้านโดยที่ลุงแกก็ไม่รู้ว่าชายคนนี้มายืนตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แกนึกในใจครับว่าเออก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นคนนี้หลายวันแล้วนี่นามาเจอกันครั้งนี้ผู้ชายคนนี้เขาดูหน้าตาซีดเซียวแปลกๆ ตัวเปียกโชกเหมือนเพิ่งเดินตากฝนมา ซึ่งชายคนที่ว่านี้ครับก็เดินตรงเข้ามาหาลุงในร้าน ก่อนที่เขาจะพูดกับลุงว่า ลุงช่วยแจ้งตำรวจให้หน่อยได้ไหม ผมกับแฟนตายอยู่ในห้อง ทันทีที่ลุงแกได้ยินแบบนั้นครับลุงแกก็คิดว่าแกน่าจะโดนอำแหละจู่ๆคนเมาน่าจะมาพูดไม่รู้เรื่องอะไรกับแกแกก็เลยหัวเราะออกไป ซึ่งผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะเขายืนจ้องลุงนิ่งๆก่อนจะหมุนตัวกลับหลังหันแล้วก็เดินออกจากร้านไปแบบเงียบๆโดยที่ลุงแกก็มองตามผู้ชายคนนั้นไปนะมองออกไปด้วยความรู้สึกแปลกๆ แต่พอมองไปมองมาพอจ้องไปที่ช่วงล่างของชายคนนั้นปรากฏว่าลุงแกเห็นว่าตั้งแต่หัวเข่าของผู้ชายคนนั้นลงไป ชายคนนั้นเขาไม่มีขาและเขาก็ไม่ได้มีท่าทางเหมือนกับว่าเขากำลังเดินด้วยเหมือนกับเขาค่อยๆลอยไปด้านหน้าต่างหาก ซึ่งหลังจากที่คุณป้องเขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากป้าร้านขายข้าวนะครับ ตัวเขาเองก็เดินกลับขึ้นห้องไปด้วยความรู้สึกที่ตัวเขาเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน คือขนลุกวูบไปทั้งตัว คือมันทั้งกลัวทั้งกังวลทั้งขยะแขยงไปหมด ยังดีนะที่ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองทำเรื่องย้ายชั้นเอาไว้พอดี อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปวิดีโอ ห้องใหม่อยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ และหลังจากวันนี้ตัวคุณป้องเองก็จะย้ายไปอยู่ห้องใหม่แล้ว ตัวเขาเองก็คิดว่าน่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรกับเขาแล้วล่ะมั้ง แต่มันก็เหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่เขาคิดมันจะไม่เป็นจริงนะ เพราะว่าการที่เขาจะย้ายห้อง ตัวเขาเองก็โดนรับน้องส่งท้ายเหมือนกัน เพราะว่าไอ้คืนก่อนย้ายเขาจำเป็นจะต้องนอนอยู่ห้องเดิมของเขาก่อนใช่ไหมล่ะ คืนนั้นนั่นแหละครับ เป็นคืนที่คุณป้องเขาเจอดีด้วยตัวของเขาเอง เขาจำได้ดีครับว่าเขากลับมาจากทำงานแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นเก้าตามปกติ ในตอนนั้นไม่มีใครอยู่ด้วยเลยนะ ซึ่งในระหว่างที่เขาขึ้นลิฟต์ไป ระหว่างทางลิฟต์ก็ไม่ได้เปิดชั้นไหนแล้วก็รับคนเพิ่มเลย มีเพียงแค่เขาคนเดียวเนี่ยแหละ เขาจำได้ดีว่าตอนนั้นเขายืนพิงผนังลิฟต์ฝั่งขวามือที่เป็นปุ่มกด โดยจังหวะที่มองเงาตัวเองที่สะท้อนอยู่บนประตูสแตนเลสไปเพลินๆ จู่ๆหัวใจมันก็เต้นแรงขึ้นมาเอง เมื่อตัวเขาเองสังเกตเห็นอะไรผิดปกติได้บางอย่าง คือไอ้เงาสะท้อนนั้นครับ มันมีบางอย่างอยู่ด้านหลังคุณป้องด้วย มันไม่ได้เห็นชัดนะว่ามันเป็นรูปร่างอะไรขนาดนั้น แต่พอจะเดาได้ว่าเงาด้านหลังมันเป็นเงาของคน พอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่กล้ามองเลย เขาได้แต่ภาวนาให้ประตูลิฟต์เปิดเร็วๆ แต่ยิ่งภาวนามันก็เหมือนกับว่าทุกอย่างมันยิ่งช้าลง โดยทันทีที่ลิฟต์มันขึ้นถึงชั้นเก้า ประตูลิฟต์มันก็ค่อยๆเปิดออก ในตอนนั้นนั่นแหละครับ คุณป้องเองก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีแรงบางอย่างจากด้านหลังพุ่งสวนออกไป ร่างนั้นเนี่ยมันกระแทกไหล่คุณป้องเต็มๆ ซึ่งสัญชาตญาณของเขาก็มองตามไปนะ แล้วก็เห็นชัดเลย คุณป้องเห็นร่างของผู้ชายห้องข้างๆที่เสียชีวิตไปแล้ว ชายคนนั้นเขาวิ่งกระหืดกระหอบตรงไปที่ห้องตัวเอง ก่อนที่จะหายทะลุผ่านประตูเข้าไปในห้อง ทันทีที่เห็นแบบนั้นครับ ตัวเขาเองก็ขาสั่นไปหมด เขาพยายามจับขอบระเบียง แล้วก็ค่อยๆเดินไปที่ห้องตัวเอง ก่อนที่จะเปิดประตูห้องและพุ่งตัวเข้าไปด้านใน แล้วก็รีบล็อกประตูห้องทันที ซึ่งในคืนวันนั้นคุณป้องเองเขาก็นอนไม่หลับเลยนะครับ เพราะว่าข้างห้องเนี่ยมันมีเสียงกุกกุกกักกักดังทั้งคืนเลย ทั้งๆที่คุณป้องเองเขาก็รู้นะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นในนั้น เพราะว่าในเมื่อคนที่อยู่ห้องห้องนั้นเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว และณตอนนั้นมันก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่ห้องนั้นต่อด้วย คุณป้องเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ทั้งเปิดเพลง เปิดทีวี ปล่อยให้เสียงที่เขาเปิดจากในห้องกลบเสียงห้องข้างๆให้หมด และตัวเขาเองก็พยายามทำเป็นไม่ได้ยิน พยายามไม่ใส่ใจ แต่มันก็เหมือนกับสิ่งสิ่งนั้นเขาจะรู้ตัวครับเพราะว่าเสียงจากห้องข้างๆมันค่อยๆเปลี่ยนตำแหน่งไปอย่างช้าๆจากเสียงที่มันเกิดกลางห้องมันก็ขยับไปที่ระเบียงห้องด้านหลัง ซึ่งบานประตูด้านหลังระเบียงมันเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับแล้วก็มีเพียงแค่ผ้าม่านบางๆติดเอาไว้ และด้วยความที่ผ้าม่านมันบางนั่นแหละไฟส่องสว่างที่มันถูกเปิดจากด้านนอกมันก็ส่องทะลุผ้าม่านเข้ามาซึ่งไอ้ตรงจุดนี้มันก็ยิ่งทำให้คุณป้องขนลุกเข้าไปใหญ่เพราะว่าไอ้จังหวะที่เขามองไปที่ผ้าม่านระเบียงหลังห้องตัวเขาก็เห็นเงาของคนสองคนยืนอยู่ที่ระเบียงห้องคุณป้องเนี่ยแหละ ไอ้จังหวะที่เห็นนี่คือภาพมันชัดมากนะคือเหมือนกับคนสองคนนั้นเขายืนอยู่ที่ระเบียงแล้วก็ส่งเสียงออกมาจากลำคอ ทีแรกตัวคุณป้องเองเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าเสียงที่เขาได้ยินมันคือเสียงอะไรแต่พอฟังไปฟังมามันจะมีจังหวะที่ทีวีมันเงียบเสียงลงใช่ไหมไอ้จังหวะที่ทีวีเงียบเสียงจากด้านระเบียงมันก็เล็ดลอดเข้ามาและคุณป้องก็ได้ยินชัด เขาได้ยินว่าคนที่ระเบียงเขาพูด ว่าช่วยกูหน่อยเอากูออกไปหน่อย เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและตัวเขาเองก็จำได้ดีว่าเสียงสองเสียงที่เขาได้ยินมันเป็นโทนเสียงของสองสามีภรรยาที่เคยเป็นอดีตเพื่อนข้างห้องเขา ในตอนนั้นคุณป้องก็ยอมรับเลยว่าตัวเขากลัวมากๆไม่กล้าแม้แต่จะออกจากห้องไป เขากลัวว่ามันจะมีอะไรมาดักรออยู่หน้าห้องหรือเปล่า ซึ่งตามธรรมชาติแล้วนะคุณผู้ฟังพอคนเรามันเริ่มจนตรอกใช่ไหมคนเราก็จะเริ่มหาคนช่วยเหลือหรือว่าหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองสบายขึ้น คุณป้องเขาคิดได้ครับคุณป้องเขานึกถึงเพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเต้คุณเต้นี่เป็นเพื่อนสนิทที่ทำงานคุณป้องนะเขารีบยกโทรศัพท์โทรหาคุณเต้ก่อนที่จะโกหกคุณเต้ว่าเขาเครียดเรื่องงานมากๆและตัวเขาเองก็ไม่อยากอยู่คนเดียวเขาอยากให้คุณเต้ช่วยซื้อเบียร์มานั่งกินเป็นเพื่อนเขาที่ห้องหน่อย ซึ่งหลังจากวางสายไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคุณเต้เองที่เป็นสายเมาอยู่แล้วเขาก็หอบเบียร์ลังใหญ่มาที่ห้องคุณป้อง และในคืนวันนั้นก็ตามนั้นเลยทั้งสองคนซัดเบียร์กันขวดแล้วขวดเหล้าขวดแล้วขวดเหล้า คุณป้องเขากะว่าจะให้ตัวเขาเองเมาแล้วก็หลับง่ายๆซึ่งมันก็ได้ผลนะหลังจากที่กินกันไปครึ่งลังคุณป้องเองก็หลับสนิททั้งคืน ใจหนึ่งเขาก็คิดนะครับว่าที่เขาหลับลงเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าลึกๆแล้วเขารู้ดีครับว่าวันนี้มีเพื่อนมาอยู่ด้วยตัวเขาเองก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากนัก ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับคุณเต้เขาตื่นก่อนนะแล้วเขาก็เล่าให้คุณป้องฟังว่าเมื่อคืนมีผู้หญิงมาหาคุณป้องที่ห้องด้วยซึ่งทันทีที่คุณป้องเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ้มแห้งๆเพราะว่าเขารู้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มั่นใจได้เลยว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องปกติ คุณเต้เขาบอกว่าตอนนั้นเขาหลับไปแล้วซึ่งพอเขาได้ยินเสียงเคาะประตูเขาก็เดินไปเปิดเขาเข้าใจว่าอาจจะเป็นแฟนคุณป้องหรือไม่ก็กิ๊กคุณป้องหรือเปล่า เขาบอกกับผู้หญิงที่หน้าห้องไปว่าเข้ามาในห้องก็ได้นะเดี๋ยวปลุกคุณป้องให้ ซึ่งในตอนแรกผู้หญิงคนนั้นก็ทำท่าเหมือนจะก้าวเข้ามาในห้องจริงๆแต่พอขาเธอเหยียบธรณีประตูเธอก็ชะงักแล้วก็ถอยหลังออกไปจากนั้นเธอก็พึมพำเบาๆเหมือนกับเธอพูดกับตัวเองว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ คุณเต้เองที่ยืนอยู่หน้าห้องเขายิ่งฟังแล้วเขาก็ยิ่งงง เขากะว่าจะหันมาปลุกคุณป้องให้ลุกขึ้นมาดู แต่พอเขาหันหลังกลับไปอีกทีนึง ผู้หญิงที่หน้าห้องก็เดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ซึ่งทันทีที่คุณป้องได้ยินเรื่องจากคุณเต้ครับ เขาก็พยายามทำเป็นไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะถามลักษณะของผู้หญิงคนนั้น โดยที่คุณเต้เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาสูงประมาณนี้นะ หน้าตาแบบนี้แบบนี้ ตัดผมสั้น ผมสีนี้ ซึ่งพอคุณป้องได้ยินลักษณะของเธอ คุณป้องเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าผู้หญิงคนที่ว่านี้ต้องเป็นผู้หญิงจากห้องข้างๆที่เสียไปแล้วแน่นอน ในตอนนั้นเขาไม่กล้าบอกคุณเต้นะครับ เขากลัวว่าเรื่องมันจะยาวกันไปใหญ่ คุณป้องเขาก็เลยตอบเพื่อนปัดๆไปว่าเขาน่าจะมาผิดห้องแหละ เจอบ่อยๆที่หอเนี่ยมีแต่คนเมา เจอกันจนเป็นเรื่องตลกไปแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นครับ พอเวลามันผ่านไป พอคุณป้องเขาย้ายออกมาจากห้องที่ว่านี้ ตัวเขาก็ได้ยินข่าวแว่วๆนะ ว่าคนที่อยู่ชั้นเก้าเขาทยอยออกจากหอพักกันไปเรื่อยๆเลย แต่คุณป้องเองเขาก็ไม่ได้คิดถามหรือว่าสนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรอกนะครับ เขาคิดแค่ว่าตัวเขาเองรอดมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว โชคดีเหลือเกินที่เขาทำเรื่องย้ายห้องเอาไว้แล้วก็ลงมาอยู่ชั้นหนึ่ง ในตอนนั้นห้องที่ว่างมันเหลืออยู่แค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียวนะครับ แล้วก็มีอยู่ห้องเดียวด้วย ซึ่งคุณป้องเองเขาก็ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากฟัง แล้วก็ไม่อยากให้ความกลัวติดตามลงมาจากห้องบนชั้นเก้า ซึ่งพอเขาย้ายลงมาอยู่ชั้นหนึ่ง ทุกอย่างมันก็ปกติดีนะครับคุณผู้ฟัง ไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆให้ต้องหวาดระแวง ตัวเขาเองใช้ชีวิตตามปกติ ทำงานกลับห้องนอน ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง เวลามันก็ล่วงเลยผ่านมาสี่ปีกว่า ตัวเขาเองก็ตัดสินใจซื้อบ้านของตัวเอง แล้วก็ย้ายออกมาจากหอพักเก้าชั้นถาวร แล้วก็ไม่ได้หันกลับไป ไม่ได้สนใจข่าวคราวอะไรของหอพักแห่งนั้นอีกเลย เรื่องราวนี้ของคุณป้องครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่คุณป้องเจอผมก็มั่นใจเหมือนคุณป้องนะ ว่าน่าจะเป็นวิญญาณของสามีภรรยาคู่นั้นแน่นอน เพราะว่ากันว่านะครับคุณผู้ฟังการจากไปแบบไม่ธรรมชาติแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ ดวงวิญญาณจะติดอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งไอ้สถานที่เกิดเหตุมันก็คือห้องบนชั้นเก้า เป็นเพื่อนข้างห้องคุณป้องที่ณปัจจุบันก็เป็นวิญญาณไปแล้ว แต่คุณป้องเขาก็บอกนะครับว่าตั้งแต่วันที่มันเกิดเรื่องแล้วเขาก็อยู่ที่นั่นต่อมาอีกหลายปีนะ เขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรอีกเลย แล้วไอ้ชั้นเก้าชั้นบนๆเนี่ย หลังจากนั้นลุงสำราญแกก็นิมนต์พระมาทำพิธีอะไรเรื่อยเปื่อยของแกนั่นแหละ แล้วพอเวลาผ่านไปห้องบนชั้นเก้ามันก็เต็มเหมือนเดิม มีคนเข้ามาอยู่ครบทุกห้อง รวมถึงห้องที่เคยเกิดเรื่องด้วย อย่างว่าแหละหอพักมันเป็นหอพักที่ราคาค่อนข้างถูกครับ แล้วก็อยู่ใกล้พวกโรงงานอยู่ใกล้อะไรพวกนี้ คนที่มาทำงานจากต่างจังหวัดอะนะ เขาก็มาหาหอพักที่อยู่ใกล้โรงงานใกล้ที่ทำงานเขา ก็เลยมาอยู่หอพักลุงสำราญกันเนี่ยแหละ ซึ่งการที่เป็นพนักงานโรงงานหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างนี้ครับมันมีการเข้าออกบ่อยอยู่แล้ว คนที่อยู่ก่อนหน้าเขาก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังคนที่มาอยู่ใหม่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยว่าห้องที่ว่านี้เคยมีคนตุยท้ายที่สุดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันก็ค่อยๆจางหายไปคนที่รู้เรื่องก็ทยอยออกไปทีละคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคนใหม่เข้ามาจากเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เลยเงียบหายไปเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องของดวงวิญญาณนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกวันนี้ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าถ้าอยู่ที่เดิมนี่ก็ยังน่าสงสารนะครับแต่ถ้าไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้วหรือว่าไปสู่สุคติแล้วก็ขอให้ไปยังจุดหมายที่ควรจะไปแล้วกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณป้องตัวคุณคิดว่าณปัจจุบันดวงวิญญาณของสองสามีภรรยาคู่นั้นยังประสาทอยู่ในห้องห้องนั้นหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้าขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ